จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บัวมาเด็ดดอกไม้ มาเด็ดดอกไม้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เก็บดอกไม้คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่างก็มาได้เนาะค่ะ เก็บดอกไม้ค่ะ เก็บดอกไม้ค่ะ มื้อนี้พี่น้อง จ้า ผู้ใดว่างก็มาได้ค่ะ มาได้ เด็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เด็ดดอกดาวเรืองเนาะค่ะ เก็บดาวเรือง เก็บดาวเรืองไปส่งลูกค้าค่ะพี่น้อง ลูกค้าสั่งดาวเรือง แม่บัวก็มาคนเดียวเด้อมื้อนี้ บ่มีผู้ซอยค่ะพี่น้อง ผู้ซอยบ่มีเลยมื้อนี้ จ้า เด็ดคนเดียว เด็ดคนเดียวล้วนๆ เลย จ้า แต่ว่าก็มีอยู่ผู้หนึ่ง แต่ว่าหั้นบ่รู้ว่าเพิ่นสิมายามใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนงานก็ได้ คนงานบ่มี เจ้าของได้มาเด็ดเองค่ะพี่น้อง จ้า เจ้าของได้มาเด็ดเองมื้อนี้ เด็ดดาวเรือง ไปเรื่อยๆ ไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย คนงานก็อึดอึด สิแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เด็ดผู้เดียว ตับๆ อยู่นี่แหละ เฮาก็เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เด็ดเอาจั่งซี้ บักพร้าวพี่น้องมึงดู บักพร้าวดกดก อยากกินบักพร้าวอ่อนก็บ่มีปัญญาต่อยค่ะพี่น้อง ดก ต้นนี้กับต้นนี้เนาะค่ะ นี่ดกคักนี่ พุ้นน่ะ ต้นพุ้นก็ดก ต้นนี้ก็ดก อยากกินพี่น้อง อยากกินแต่ว่าหั้นต่อยบ่ได้ จ้า เด็ดดอกไม้ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง จ้า เด็ดเบอร์ 4 เด็ดเอาเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 เบอร์ 3 บ่เอาค่ะ พี่น้อง ดอกไม้ มื้อวานนี่ก็ตัด มื้อก่อนนี่ก็ตัดพี่น้อง เป็นใจคือหยังนี่ ตัวดอกไม้ งามงามพี่น้องเอ้ย ใส่ลอยกระทง บ่มีดอกไม้สิขาย เก็บบ่ทันพี่น้อง คนงานน้อย คนงานบ่หลาย จ้า คนงานบ่หลาย คนงานน้อย หาเลือกเอาแล้วพี่น้องเอ้ย คนงานตัดให้ข้อยก็จักว่าตัดจั่งใด หลอนแหน่บ่หลอนแหน่ล่ะ มันหลายคักพี่น้อง คันสิเอาให้หลอนซะเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ เฮาก็ต้องเด็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง จ้า เด็ดไปเรื่อยๆ เด็ดแบบนี้ล่ะ เนี่ย ดอกจั่งซี้ ดอกเบอร์ 4 เด็ดดอกเบอร์ 4 ค่ะพี่น้องนี่ เฮาหาเลือกเอาเบอร์ 5 ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่พี่น้อง เด็ดจั่งซี้ล่ะ เก็บเลือกเอา กะเอาค่ะ เบอร์ 4 เบอร์ 5 เฮาก็กะเอาเนาะค่ะ พี่น้อง จ้า กะเอา เพราะว่าหยังติ เฮาก็เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เก็บจนว่ามันพอพู้นล่ะ ดอกไม้ 30,000 ดอกพี่น้อง เก็บผู้เดียวข้อยสิแล้วง่ายบ่ คนงานก็บ่มี ผู้หนึ่งก็แม่ป่วย แม่บ่สบายมาบ่ได้ อีกคนหนึ่งก็พาลูกไปอบรม โอ้ พาลูกไปเปิดเทอม เขาก็อบรมผู้ปกครอง อบรมผู้ปกครองก็มาบ่ได้ค่ะพี่น้อง ต้องได้ไปประชุม จ้า ไปประชุมผู้ปกครอง ซั่วสิได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิจั่งใดแล้ว ได้มาง่ายบ่บุนี่ ก็สิเด็ดถ่าเขาเจ้าล่ะพี่น้อง เด็ดเล่นไปถ่าเขาเจ้านั่นล่ะ ก็หลายอยู่เนาะค่ะ ดอกไม้หลายหลายพี่น้อง บ่มีปัญญาเก็บขาย นี่คือเด็ดแล้วค่ะ เด็ดแล้วก็จะประมาณนี้จ้า ซูมให้เบิ่ง ดอกไม้ งามคักพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ใส่ลอยกระทงมาเด้อพี่น้องเอ้ย กดแชร์กันออกไปค่ะ ผู้ใดอยากได้ดาวเรือง กดไลค์กดแชร์ ดาวเรืองงามค่ะพี่น้อง ดาวเรืองสวย ดาวเรืองสวย มีแต่ดอกงามๆ เบอร์ 4 พี่น้องเอ้ย เบอร์ 4 ก็ส่ำเบอร์ 3 พุ้นละนี่ ดอกไม้ก็ได้ บ่แม่นธรรมดา เก็บให้เขาเบอร์ 4 เบอร์ 5 พี่น้อง เด็ดอย่างเดียวจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บัวแหน่เด้อจ้า ช่องแม่บัวพารวยเนาะค่ะ วิธีเด็ดดอกร่วงค่ะพี่น้อง วิธีเด็ดดอกร่วงจ้า เด็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เด็ดดอกร่วงค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ